ก็เอากันด้วยนะครับกับท่านผู้ชมทุกคนที่เข้า มาชมคลิปของผมกันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนครับ ก็ที่ใครมาชมคลิปของผมนะครับ ก็ขอให้ โชคดีกันนะครับ ทุกคนครับ ก็คลิปนี้ผมต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผู้ชมทุกคนครับ เฮ้ยไม่ใช่ เราต้องมากันก่อนดิ โอ้โหเราต้องมาแบบ อันนี้กันนะทุกคนแบบ เนี่ย mod ที่ผมเพิ่งโหลดมา ไม่ใช่ดิ ผมจะมารีวิว mod เราจะมารีวิวกับ mod Iron Man นะครับ กับ อะไรดีอะทุกคน Venom ตัวหนึ่งนะกัน กับThe Flash นะทุกคน ถือว่าเป็นการอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ถ้าใครอยากดาวน์โหลด หรือว่ายังไงครับ ใต้ลิงก์ ใต้อะไรวะ ใต้คลิป ใต้คลิป อยู่ใต้คลิปของผมนะครับ เดี๋ยวตัดช็อตเมื่อกี้นี่ออก <laughs> เดี๋ยวกูตัดออก โอเคนะทุกคน ก็จะมี mod เป็นชุดของ The Flash นะ หรือว่าเป็นพลังของ The Flash แล้วก็ Iron Man นะ Iron Man หรือว่า Mark 6นะทุกคน เนี่ยทุกคนมันเขียนว่า Mark 6อยู่หรือว่าเป็น ตัวที่6ของ Iron Man นะครับ เป็นชุดที่6 Iron Man อันนี้ก็จะเป็น Venom นะทุกคนนะ Mark 5นี่หว่าไม่ใช่ Mark 6 Mark 5นะ อันนี้ก็จะเป็น Venom ตัวสีดำนะ ชุด อันนี้ก็จะเป็นThe Flash อันนี้จะเป็นชุด The Flash นะ ครบเซตนะ ผมก็จะไปดี mod เจ้ากระเป๋ากันเลย โอเค เดี๋ยวเพิ่ง มา ตอนแรกนะครับ จะเป็นของชุดธรรมดานะ ถ้าเรากดตัว G เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ดู G โอ้โห บอกไว้เลย ช็อตนี้นี่ไม่ได้มีใครมีง่ายๆทุกคน ก็ผมแบบมหาเศรษฐี ล้านล้านนะครับ ก็ผมมันรวยเกินนะ นี่ทุกคนฟังเสียงเดิน เป็นไง เสียงเดินก็แบบ Iron Man ครับ เมื่อกี้ทุกคนจะแบบพูดสวนผมใช่ป่ะ ว่า Iron Man ก็แบบ อยู่แล้วไงทุกคน ก็ดูแล้วโดนใส่ โอ้โห ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่ทุกคน โอ้โห แบบ อยู่แล้วไงทุกคน โอเค หมดเวลาโม้นะครับทุกคน มา ก็ท่าแรกนะครับ จะเป็นท่านี้นะครับ ท่า ชักไม่ใช่ครับนี่ไม่ใช่นะพูดผิดจะเป็นท่ายิงลำแสงนะทุกคนนี้ก็จะเป็นท่ายิงลำแสงแบบนี้นะ นี่คือถ้าผมตั้งไว้นะถ้าผมกด คลิกขวาเนี่ยมันจะยิงทันทีนะทุกคนดูเป็นไง เป็นไง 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 คนบอกมึงพอได้แล้วโอเค ผมก็แค่แบบอยากอวดหน่อยละกันหยอกนะทุกคน มา ไข่ ผมก็จะเอาตัวหนึ่งมาทดสอบแล้วกันทุกคน เอาแบบเจ้าโหดหน่อยทุกคนเอามาทดสอบ นี่เลยเอามาทดสอบทุกคน ผมจะทดสอบให้ทุกคนดูนะ ว่าแบบชุดผมเนี่ยมันไม่ได้แบบ อะไรง่ายๆทุกคน โอเค เนี่ยถ้าผมจะยิงนะนี่นะครับ ดูนะทุกคนดูดีๆผมไม่ได้รังแกนะ นี่คือการ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น มันไม่ยกครับทุกคนผมต้องยิง ยิงเลย ยิงเลยเป็นไงเป็นไง มันทุกคนบอกว่าทำไมผมถึงยิงสัตว์ตัวน้อยๆได้ลงคอนะครับก็คือแบบ มันไม่ยกมือไงมันเป็นผู้ร้ายครับทุกคนเพราะว่าผู้ร้ายส่วนมากเนี่ยเขาจะแบบชอบไปยกมือกันนะทุกคนนะ มา skill ต่อไปทุกคน จะเป็นการยิงลำแสงออกจากอกนะครับก็จะเป็นยิงชั่วคราวเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะ นะครับ เนี่ยทุกคนมันจะใช้พลังงานเยอะมากนะทุกคน เห็นไหม มันยิงแค่แป๊บๆนะครับเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะจัดๆไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาที่ skill ต่อไปกันเลยแบบรวดเร็ว ใส่นะครับก็จะเป็นการแบบสวมชุดกลับคืนเพื่อเอากระเป๋ามาใส่ในมือนะ เนี่ยทุกคนดูใหม่ก็ได้นะใส่กระเป๋า นี่ โอ้โหอย่างเท่ มาเวลาถอดชุดเลยทุกคน อุ้ยนี่กลายเป็นกระเป๋านี่เป็นไง นี่ถ้าผมเดินทำแล้วยิ่งเท่เข้าไปใหญ่ทุกคนดู นะ เป็นไง แปลงร่างปุ๊บบินปั๊บ เป็นไงทุกคน ก็แบบผู้พิทักษ์เมืองนี้นะครับก็แบบ หอไอเฟลไม่ใช่อ๋อตึกผมข้างหลังเนี่ยตึกผมนะ ถ้าแบบใครจะว่าแบบอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะนี่ก็คือตึกของโทนี่ไก่กระตากไม่ใช่โทนี่ซักกระเปิดนะ ไม่ใช่ชัก อันนั้นนะทุกคน ดูช่องบินครับทุกคน ใจเย็นกัน โอเคทุกคน นี่ก็จะเป็นตึกของผมเองนะ ก็แบบ ถ้าผมไม่รวยนี่แบบทำไม่ได้นะทุกคนแบบตึงเกินนะครับ เนี่ยถ้าเราถอดชุดกลางอากาศเป็นไง ก็อย่างเท่ไปแล้วไปชุดต่อไปกันเลยทุกคนมันเสียเวลากับชุดนี้ละ เจ้าไวนอมนะทุกคน เดี๋ยว อ๋อโอเคยังไม่ถอดนะ มาต่อกับเจ้าเวนอมนะทุกคนถ้าใส่แล้วจะเป็นไง เอาใส่นี่ว่ะ ก็ไม่มีอะไรเลยทุกคน มาการที่เราจะแปลงร่างได้นะครับ ต้องกดตัว ใจนะครับทุกคนเห็นอยู่แล้วในหน้าจอ <laughs> นี่เอวหูยทุกคน แบบก้มลงแบบ350ล้านองศา ผมจะโม้ไปไหนวะ ไม่ใช่ทุกคน โอเคมา skill ต่อไปก็คือ skill ตัว C นะ ก็จะเป็นแบบยิงนะยิงใยทุกคน จะยิงใยแบบนี้นะครับ อุ้ยก็จะมีเมือกสีดำๆนะทุกคน มาอีกอันหนึ่ง โอ้ยจะมีเมือกสีดำๆนะทุกคน เจ้านี้ก็ไม่ค่อยมีความสามารถอะไรเลย ผมว่าผมต้องจบแบบเท่านี้ก่อน เป็นหนึ่งทุกคน มันไม่มีความสามารถจริงๆนะทุกคนอุ้ย มีครับใครบอกไม่มีครับ เป็นไงต่อยต่อยต่อยเนี่ยต่อยต่อยต่อยเนี่ยเรียบลิ้นแรบแรบเป็นไง ก็แบบ อยู่แล้วนี่ทุกคนดูดูดูเอาเดี๋ยว ดูนะ นี่เดินเข้าไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยทุกคนคิดว่าผมจะตกไปใช่ไหม มันไม่ใช่อย่างนั้นครับเป็นไงผมจะมีแบบ ไอ้เมือกที่แบบมันคอยเดินให้ผมอยู่นะ ไงทุกคน ปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ เป็นไงทุกคน เนี่ยก็จะเป็นเมือกสีดำๆนะทุกคน ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ปีนกำแพงได้ด้วยนะ ใครบอกปีนไม่ได้โหดกับสไปเดอร์แมนครับ ก็แบบโหดกับสไปเดอร์แมนอะครับ ก็เจ้านี้ก็จะหมดความสามารถเพียงแต่เท่านี้นะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเจ้าเวนอมนะ ไปเราไปกันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป กับ ชุดของ เดอะแฟตนะครับวีรบุรุษ คนที่ไวเหนือแสงนะครับก็เท่ากับแสงเลยทุกคนไม่ใช่ไวเหนือแสงทุกคนอย่าไปเชื่อนะ โอเคไวเท่าแสงนะครับก็แบบ กับเจ้าเดอะฟุก ขำกับผมหน่อยดิ ก็จับเจ้าเดอะแฟตนะไม่ใช่เดอะฟุกนะ โอ้โหทุกคนก็ไม่ขำกับผมเลยอะ ทุกคนก็จะคิดว่าทำไมผมวิ่งไม่เร็วใช่เดอะแฟตเฉยๆเปล่าโม้เปล่าดูดูดู เป็นไงโคตรเร็วทุกคน เป็นไง กระโดดสูงเลยนะเป็นไง เป็นไง เนี่ยผมวิ่งบนนะเนี่ยเป็น10กว่ารอบเป็นไงเป็นไง เป็นไง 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 โอ้โห โคตรเร็ว <laughs> ทุกคนบอกว่ามึงจะโม้ไปไหนวะไม่เห็นเร็วเลย มาที่ผมใช้พลังให้ทุกคนดูนะ เราต้องกดตัว C ก่อนนะ ทุกคนเห็นไหม เป็นไง เป็นไง ทุกคนอาจจะคิดว่าช้านะดู อ๋อไป เป็นไงครับทุกคน โคตรเร็วทุกคน กดตัว F ไม่ใช่ดิกดตัว V นะครับเพื่อสโลว์ภาพแล้วขนาดสโลว์ผมยังเร็วอยู่เลยครับทุกคนโอ้โหโคตรเร็วเลย โอ้ฟ้าฟ้าฟู เป็นไง โคตรผิวทุกคน โอ้โหช็อตนี้ปั๊บโอ้โหแบบวิ่งเร็วเกินนะครับทุกคน คือแบบมันสามารถวิ่งขึ้น โอเคทุกคนผมเปลี่ยนคำพูดนะทุกคนเมื่อกี้ผมกำลังมาพูดว่ามันสามารถวิ่งแบบวิ่งเร็วไงทุกคนผมจะพูดวิ่งเร็วไม่ได้วิ่งขึ้นอะไรหรอกมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ก็ช่าง โอ้โห คุณได้ยินอะไรเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงแบบ ดูนะดูผมแค่แบบขยับนะ เป็นไง เป็นไง ทุกคนจะคิดว่าทุกคนมองไม่ทันเอาใหม่ใหม่ ไงทุกคนมองไม่ทัน เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ เป็นไงทุกคนมองไม่ทัน โอ้โหโคตรเร็ว บอกว่าเลยไม่ให้ผมนี่ทำไม่ได้แบบ ดูผมพาแบบทุกคนวิ่งแบบในน้ำ วิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งครับพี่ พี่ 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 โอเควิ่งนะครับทุกคนโอ้โหวิ่งในน้ำได้ด้วยครับทุกคน โคตรเวอร์ครับทุกคน โอ้โหวิ่งในน้ำ โอ้โหวิ่งในน้ำก็ได้ครับทุกคนโอเคที่จริงผมบินอยู่แหละ แม่งติดที่อะไร เดี๋ยวทุกคนไม่เป็นไรทุกคนมันบินไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรครับ ช่างๆไปก่อนเลยนะทุกคนนะ ก็แบบมันน่าจะเกิดบั๊กเกิดอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละครับทุกคน ใช่มันวิ่งในน้ำไม่ได้เพราะว่า The Flash นี่ต้องวิ่งในน้ำได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน แต่ผมขอรีวิวแค่เท่านี้ไปก่อนนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบหรือว่าอยากได้ mod นี้นะครับผมก็จะทิ้งไว้ ใน ใต้คลิปผมนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีคอมหรือว่า PC นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้คอมเมนต์มาเลยครับว่า สอนดาวน์โหลดหน่อยครับพี่บอกไว้เลยผมสอนหมดครับในเวอร์ชันโทรศัพท์ผมก็สอนนะครับ ใครบอกผมไม่สอนครับ มือถือโทรศัพท์ผมสอนหมดนะ ใครแบบคอมเมนต์ปั๊บผมบอกปุ๊บว่า ผมไม่สอน แต่ผมจะทำคลิป ก็ไม่สอนก็ทำคลิปไง ก็ผมใครจะไม่สอนฟรีๆว่าทำคลิปดิ ถ้าใครแบบอยากให้ผม มาแบบ แจก mod หรือว่าสอนลง mod นะทุกคน หรือว่าสอนดาวน์โหลดด้วยนะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้ไลค์เนี่ยพุ่งทะลุ 100ไลค์ครับ เออ นี่ก็คือแบบ ผมขอแค่100ไลค์นะ ยังน้อยไปสำหรับ ท่านผู้ชมด้วยนะ ที่เข้ามาชมคลิปของผมแบบ หลักล้านอะหลักล้านอะเข้ามาชมคลิปผมอะหลักล้านอะ หลักล้านจริง แต่ว่าเขาแบบไม่มีใครแบบ อันนี้ไงเขาแบบ ไม่อยากเปิดนี้ให้ผมไงเพราะว่าเขาแบบคิดว่าแบบผมอะดังเกินดังเกิน ผมก็เลยตัดสินใจที่จะแบบ ไม่ต้องดังก็ได้ทุกคน ผมก็เลยสั้นๆง่ายๆจบนะครับ ก็คือ โอเคทุกคนลาก่อนนะ บายครับทุกคน